เดี๋ยวออกมานี่ออกมาเผยแผ่ศาสนานี่เอาอะไรมาเผยแผ่ เอาเครื่องรางของขลังกันเลยมาเผยแผ่เอาพญานาคกันเลยมาเผยแผ่ เอานางกวักกันเลยมาเผยแผ่ศาสนา นั่นเรื่องของเรื่องมันนะเดี๋ยวก็ว่ารุ่นนั้นดีเดี๋ยวก็ว่ารุ่นนี้ดี มีแต่อปีทั้งนั้นเลยนี่เอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลยมาเผยแผ่ศาสนานี่แหละก็เรียกว่าเอาพวกนี้พวกเปรตพวกผีมาทำลายศาสนา ท่านแน่ก็มาที่ ใช่ไหมล่ะ โอ้ยแม่กล้า เดี๋ยวผีจะมาหักคอ ผีงาซาตานจะมาหักคอเจ้าพ่อเจ้าแม่จะมาหักคอ <laughs> มันเป็นตัวยังไงแหละ เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ปั้นขึ้น รูปหน้าหน้าตาจึงเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมจึงไม่ยืนโยกโยกมาล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ เป็นนางลำก็ไปแล้วเป็นสิงนางลำถ้ามึงไม่เชื่อกูกูจะฆ่าล้างโคตรมึงว่ะ ก็กลัวตัวสั่นงานงกอยู่พวกเราเนี่ย เอาก็ฆ่าที ถ้าถือไม่ฆ่ากูก็ตายเท่าเก่านั่นแหละ ถ้าตายกับคุณงามความดีเราก็ยอมตาย นะเรียกว่าความยุติธรรมมันไม่มี เราเห็นอยู่นี่นะ นี่ผู้ที่ทำดีแทบล้มประดาตายผู้ที่ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยถูกหาเรื่องหาราวก็เหมือนที่เราอย่างนี้นะ เห็นไหมล่ะนี่แหละความยุติธรรมอ่ะ ชาวพุทธเราชอบความยุติธรรมชอบใฝ่ใจในบุญสร้างบุญสร้างกุศลพอเอาหลักธรรมหลักวินัยออกมาเผยแผ่ พูดความสัตย์ความจริงให้ฟังกลับไม่ฟัง ไหนล่ะ ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนไหนล่ะการสร้างบุญสร้างกุศลที่สมบูรณ์ของพวกท่านทั้งหลาย พอเราพูดขึ้นก็เอาแล้วแบนมาแล้วนั่นเป็นอย่างนั้น ก็นั้นบอกว่าสร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนา นั่นสักแต่ว่าพูดแต่การกระทำไม่ถูกต้อง นี่ความยุติธรรมความยุติธรรมอยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าบุญกุศลอยู่ที่ไหนอยู่ที่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อยู่ที่นี่ ทำก็ต้องทำตามนี้อยู่แบบนี้ตลอดตลอดถ้า คลาดเคลื่อนก็เป็นกรรมทันทีนี้เป็นบุญ สร้างคุณงามความดีสร้างอย่างนี้อันนี้ไม่ยอมที่ อันนี้ก็สร้างคิดจะได้ก็สร้างไปทำแล้วก็ทำไป มันก็อยู่อย่างนี้นั่นที่เห็น ออกมาเทศน์ก็ปุ๊บปั๊บแล้วโอ้เนี่ย ทำจิตภาวนาผ่านคอร์สนั้นผ่านคอร์สนี้อ่าจะมีจิตอย่างเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้รู้นั่นรู้นี่เห็นนั่นเห็นนี่เห็นนั่นโลกเห็นสวรรค์สามารถกำหนดรู้วาระจิตคนอื่นจิตตัวเองรู้ไหมล่ะ จิตตัวเองมันเป็นเปรตเป็นผี รู้ไหมล่ะมันก็รู้พระพุทธเจ้าไหมล่ะ นี่ก็ไปประมาทว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีพระคนนี้ไม่ดีนั่นเราเจอมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่เราบวชใหม่ๆก็เรื่องนี้แหละ เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ที่บอกว่าเป็นเปรตเป็นผีทั้งคืนมีแต่องค์ภาวนาเดินจงกรมนั่งภาวนาตลอดรุ่งตลอดรุ่ง พระอาปีตอนนั้นมานี่ เมื่อคืนนี้ท่านคิดนี่คิดอะไรคิดประมาทคนนั้นคิดประมาทคนนี้ เห็นไหมล่ะ คิดอะไรคิดอย่างนั้นผมนี่นี่เรียนไอ้ผมภาวนามานี่สามารถรู้วาระจิตของคนได้หมดนี่นี่ เราก็เฉย เพราะเราไม่ได้คิดอย่างนั้น ทั้งวันไม่มีคำว่าออกจากคำบริกรรมมีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้น เห็นไหมล่ะเปรตผีนั่นมันไม่มันไม่ดูใจตัวเองว่านั่นเป็นความคิดของมันเอง หลวงปู่ยังไม่เชื่อสิ่งนี้ หอมาที่ท่านนี่ เห็นไหมล่ะ ไม่ต้องมาพูดเพื่อต้องการลาภสักการะความรักเสริญเดือนยอหลอก ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น นรกสวรรค์ พากันเห็นแต่ในตำรานั่นแหละเห็นความเป็นจริงไหมล่ะ เห็นด้วยตาไหมล่ะ สัมผัสที่ใจไหมล่ะเชื่อด้วยใจไหมล่ะ เชื่อด้วยคำคารมลมเชื่อด้วยลมปากมันจะเชื่อกันได้ยังไงมันก็แค่นั้นแหละนรกสวรรค์ก็อยู่ที่ลมปาก มรรคผลนิพพานก็อยู่ที่ลมปากเห็นไหมล่ะ ถ้ายังไม่ฟากตายไม่ต้องมาสอนกันหรอก แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนเหมือนพระพุทธเจ้าฟากตายมาก่อนมาสอนสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก ทำไมฟากตายเจ้าอะไรไปสอนเขาล่ะ เทวดาก็จะฟังเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันต้องชนิดที่บอกว่าสลับเป็นสลับตายอัตตกิลมถานุโยคมาก่อนที่ ผ่านจุดนี้มาก่อนค่อยคุยกัน มันกำลาจีกำลาใจกำลาเป็นกำลาผีในใจของตัวเองออกชี้ก่อนค่อยว่ากันนั่นแหละยุติธรรมแล้ว นอกนั้นความยุติธรรมไม่มี มีแต่จอมปลอมแห่งปากของสัตว์โลก อยู่ที่ไหนก็ตาม พูดที่ฟังตรงๆเลยตราบใดที่คนมีกิเลสอยู่นี้นะความยุติธรรมไม่มีหรอก มีแต่สิ่งที่อปีเกิดในใจของตัวเองตัวเองเท่านั้น คนหัวโน่พระเหลืองก็เท่ากับมันนั่นแหละ ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกจนถึงวันตายนั่นแหละ ถ้าสัตว์โลกคิดได้เนี่ย จะไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะเกิดมาก็มีอะไรมา ช่วงที่เวลามีชีวิตอยู่สมควรที่จะดูแลกันโดยความรักสมัครสมานกลมเกลียวช่วยเหลือเกื้อกูลกันเมตตาต่อกันที่ผลสุดท้ายก็ต้องตายจากกันไป ไม่มีสิ่งของที่หามาได้เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านหากเป็นสมมุติมันก็วางอยู่อย่างนั้น บ้านเรือนที่สร้างหมดเป็นหลายร้อยหลายพันล้านก็ต้องรกรางอยู่อย่างนั้น มันไม่มีประโยชน์ หันหน้าเขาหากันดูแลกันโดยธรรม สมัครสมานกลมเกลียวกัน ทั้งแสมทั้งสามแดนโลกธาตุนี่โอ้น่าดูน่าชมที่สุด ในสามแดนโลกธาตุนี่มองไปที่ไหนไปที่ไหนนี่โอ้มีแต่ความร่มรื่นชื่นชุ่มเย็นชื่นอกชื่นใจเมื่ออยู่สถานที่จุดๆนั้น อันนี้มันไม่ชื่นใจที่ มันเล่าร้อนไปหมดเล่าร้อนไปหมดนี่การกระทำนี่มันต่างกันราวฟ้ากับดินกันละคำสอน นี่พระเราก็ดูที่ หาผู้ที่กราบผู้ที่ไหว้ สักกี่รูปหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านน่ะ ยากนะ ไม่ใช่ไปที่ไหนหรอกนั่นแหละก็วกมาที่ใจของตัวเองตัวใครตัวมันนั่นแหละ สร้างความยุติธรรมให้เกิดในใจให้ได้ ไม่งั้นก็จะเป็นดังที่เห็น ว่าจะไปประมาทเขาอีกโอ้นั่นแหละ เราก็รับไม่ได้ใช่ไหมในรูปนั้นจะว่าประมาทเราก็ยอมรับ นั่นแหละ เราก็รู้นี่แต่เราว่าความยุติธรรมมันไม่ค่อยมี ไอ้คนอัปปีก็อยู่ได้อย่างสบาย คนชั่วกับลอยนวล คนทำดีแต่ลบดาตายติดคุกติดตารางถูกฆ่าถูกทำลาย มันไม่ยุติธรรมอะ กฎหมายก็ปกป้องคนชั่วนั่น เห็นไหมล่ะ มองดูแค่นี้ก็ทราบว่าความยุติธรรมไม่มีแล้ว มีแต่ความอยุติธรรม ความยุติธรรมไม่มี กฎหมายก็ปกป้องคนชั่ว มันเป็นบ้าหรอกมันเป็นจิตเวชอ่ะมันเป็นโรคจิต <laughs> ใครเป็นคนว่าก็ผู้ที่ว่านี่แหละเป็นคนว่า ก็แสดงว่าจิตเขาเสมอกันที่ หรือยังไง จึงไปตั้งตัวบกฎหมายปกป้องกันอย่างนั้นก็แสดงว่าจิตของเขาเสมอกันที่ ดูก็ปั๊บมันก็เข้าใจนี่คือธรรม นั่นเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าผู้ที่เป็นคนดีจ้างก็ไม่ลงพวกอปีพวกนี้หรอก อยากจะฆ่าล้างโคตรอยากจะทำลาย เอาว่าทำไมพวกขยะพวกโลกโลกโลกสงสารนั่นถ้าเป็นคนดีแยกปั๊บเลยนี่ดีกับชั่วเข้ากันกันไม่ได้ อันนี้ก็แสดงว่ามันชั่วเหมือนกันที่ เราไม่เล่นการเมืองนะเพียงพูดให้ฟังแค่นั้น ถ้าเป็นคนดีกับชั่วนี่มันเข้ากันไม่ได้นะ น้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้ ถ้าเป็นคนดีจริงก็ต้องเอาตัวบกฎหมายปกป้องคนดีสิ ก็แสดงว่าพอกัน เรื่องของเรื่องมัน อย่างนั้น ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ ต้องหลบหลบซ่อนๆหาที่หลบ หาที่หลีกปีกตัวนี้ อยากไปคบหาสมาคม กับใครง่ายๆถ้าเกิดเรื่องพยายามหลบพยายามหลีกอย่าพยายามมีเรื่อง เพราะความยุติธรรมไม่มีหรอกลูก มีแต่ยุติเงิน พยายามอย่ามีเรื่อง พยายามหลบพยายามหลีก ปีกตัวห่างหนีไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง เพื่อความสะอาด ของตัวเอง เราก็ไม่ได้ไปยุ่งใช่ไหมล่ะเขามายุ่งกับเรานั่นแหละพยายามหลบพยายามหลีกไง เพราะเมื่อเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น อย่าลืมว่าความยุติธรรมไม่มี มีแต่ยุติเงินนั่นแหละถ้าใครเงินเยอะก็รอด สงสารเห็นข่าวแล้วร้องไห้ ไม่ได้ทำอะไรเลยทำมาหากินด้วยความบริสุทธิ์เลี้ยงเมียเลี้ยงลูก แต่ถูกกล่าวกล่าวหาว่าเป็นคนไม่ดี เป็นมหาโจร เป็นเป็นคนฆ่าคนนั้นคนนี้ ทำใจได้ไหมล่ะ นั่นแหละนี่เห็นไหมลูกนี่ นี่ก็เห็นแล้วนี่นี่มหาเหตุมันน่ะ เวลาออกจากคุกมาได้เป็นไงล่ะ กิจการงานต่างๆทิ้งไปหลายปีก็ต้องพังไปหมดเพราะไม่มีใครสานต่อ แม้แต่คนอุบล ก็ต้องปิดอู่ตั้งแต่ เข้าไปอยู่ในตารางอยู่ในคุกในตาราง เกือบสิบปีออกมาปั๊บ กิจการ มันก็ปิดตั้งแต่เข้าไปเมียลูกอยู่ยังไง โดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิด เห็นไหมล่ะ เมื่อสืบไปหลังว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย จะฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ไหมโอ้อย่าเลย ไม่มีประโยชน์ เห็นไหมล่ะ เขาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อย่าไปฟ้องร้องเลย ไม่มีประโยชน์ เพราะมันยุติเงินความยุติธรรมไม่มีพอได้ละ เขายังทำใจได้เห็นไหมล่ะ นั่นน่ะ น่าสงสาร ลูกอยู่ยังไง ลูกก็ต้องออกจากการเรียน คิดว่าจะเรียนไป เพื่อให้สูงขึ้นไปเรื่อยผลสุดท้ายก็ได้เรียนแค่นั้น ต้องร้องไห้เกือบเป็นสิบปีนี่แหละความยุติธรรม มีแต่อยุติธรรมเต็มโลกเต็มสงสาร อันนี้ลูกเรานี่สู้ทุกข์สู้ยากมาร่วมกันตั้งมูลที่ขึ้นมา เวลาที่จะเป็นผู้ปั๊บเป็นเลยนะ เห็นไหมล่ะ ถ้าโลกนี้มีความยุติธรรมอยู่บ้าง มีสิ่งที่ดีๆอยู่บ้าง ผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิในหมู่โลกธาตุแสนโกจักรวาลก็ดูแลด้วย ดูแลลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ด้วย ที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เคยอุปถากพระพุทธเจ้าปฏิบัติพระพุทธเจ้ามีท้าวมหาพรหมท้าวสักกะเทวราชท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่และเทวดาผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดช ทุกชั้น ทุกภูมิ ดูแลกันด้วยลูกนะ ถ้าหากความยุติธรรมมีหลงเหลืออยู่ในโลกมนุษย์ หลวงปู่อยากเห็นความยุติธรรม หลวงปู่ไม่อยากเห็นความอยุติธรรมนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ อย่างนี้ไป นอนอยู่ในห้องไอทียูนู่น จะจบลงยังไง ก็ต้องดูกันต่อไป ของเรานี่ยังไม่จบ มูลที่ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ได้ได้ไอ้นั่นนะ ยังไม่ได้โอนสิ่งของเข้าเป็นมูลนิธิ กะว่าเมื่อเตรียมเอกสารเสร็จ เป็นระบบระเบียบ หลังปีใหม่จึงจะโอนสิ่งของมีรถมีที่ดิน แล้วก็มีบ้านหลังนั้นเป็นของมูลนิธิคุยกันเรียบร้อยก็เลยไปสั่งตู้มาเก็บอุปกรณ์ แต่จู่ๆลูกก็เป็นเมื่อคืนนี้ นั่นแหละ ขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีซะลูกเพราะไม่อยากเห็น แต่เขาเข้าใจอยู่เขาเชื่อการจะเป็นของกรรมแต่ไม่อยากเห็นไง นั่นแหละ นี่พวกที่มันเรียนตามมันก็เยาะเย้ยถากถางอยู่ต้นหน้าต้นหน้าเห็นไหมล่ะ มันกลับอยู่ได้อย่างสบายอ่ะ นี่พวกเราก็แทบล้มประดาตาย คนละโลกคนละเรื่องเลยนะ ใครจะว่ายังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอก หลวงพ่อน้อย เป็นบ้าหรือไงก็เชื่อกรรมเจ้าของกรรมที่เขาเข้าใจ เข้าใจหมดนั่นแหละ แต่นี่ขันยังอยู่นี่ใช่ไหม จะไม่มีความรับรู้เรื่องร้อนเรื่องหนาวเฉยเลย เรื่องสุขเรื่องทุกข์เลยเลยก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่มนุษย์ล่ะ พวกเธอเป็นบ้า นั่นพวกเธอเป็นคนตายที่ไม่รับรู้ ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวไม่รู้สุขไม่รู้ทุกข์ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน ไม่รู้ว่านี่กินอิ่มแล้วก็แสดงว่าผีบ้าที่